ไปแย่ไข่มดแดงให้แต่เช้าเลยพี่น้อง ขนมา
ครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีจ้า
กี
เออ สวัสดีจ้ากัน
ฮะ
สวัสดีจ้าป้าป้าดานามากินข้าวจ้า
นาจืดจืด
เออ เจอเจอจืดจืดจืด
ฮะ
อืม
ไป
อืม หุยหมูอุดอุดมัน หมูอุดอุด ไปจานได้ไหม
ตับ
อ่ะ อ่ะ
ใจ ใจใจ
มาจ้ะกินข้าวจ้าฝนสิมาแล้วจ้า
ใจ
ข้าวนำกันจ้า ฝนตก บอกป้าปานานาเนี่ย ได้ไข่มดแดงมา ไก่
สวัสดีครับ ลุงป้าอาวอาทุกคน มากินข้าวนำกันท่ามกลาง พายุ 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 พายุเจ้าขา
นั่นมาใส่อีกนะ
ฮะ
เอาพริกผงมาใส่อีกนะมันบ่เผ็ด
เป็นหยัง เจ้ากินบ่บ่เผ็ด
โย
เจ้ากินบ่ได้
ฮา
กินได้
เย
พายุ พายุเจ้าขา
โล
เขาบ่ให้ร้องเพลง ยามกินข้าว
เป็นหยัง
เหม็นนะ
มามู อา
ท่องท่องมนต์ลงนะโมตัสสะ
อืม
อิหยังเขาเป็นสิวหลายแท้
หึ เป็นบ่าว มื้อคืนเห่อเครื่องตัดหญ้าแพรวาเข้าไปนอน
อืออืออือ มาเดี๋ยวแม่เอาทิ้งให้
พอลุงเวทตั้งใบมีดให้มา
กินไหม กินไหม
มาทดลองตัด
ไม่
ตัดหน้าบ้านกับตัดข้างบ้าน
เปลี่ยน
คันเร่งมันคือค้างๆวะ
อืม
ตัดจนน้ำมันหมดเลยเมื่อคืน ตัดจนน้ำมันหมดเลยเมื่อคืน สิได้ ตัดไหม
คือซื้อมาให้อยู่คือบ่เติม
หาหมกหอยเนาะ
หอยหยัง
หอยเครื่องตัดหญ้า แล้วมันสืบผล
เอาไว้หน้าห้องน้ำนั่นเด้
อืมที่ข้อยเก็บเจ้ะ ไว้ได้อยู่ดอกเนาะถ้าลูกไปเตะบ่ล่ะไปเม็ด
เอ้า ก็สิวางใบมีดลงซั้นบ่ วางใบมีดหันไปทางพู้นตั่ว ก็ไถ่ไว้ตั่ว
เอาปากคุ้มใบเลย กับข้าวบ่มีหยังพี่น้อง มีไข่มดแดงแค่ว่าไปแย่มา ไปแย่แต่เช้าๆพู้น แย่อยู่ตลาดเสลภูมิ บ่ได้หยังมากินเลยอยู่น่ะ
ตลาดเขาวายแล้ว โอ๊ย เนื้อมันให้กินเป็นหยังจั่งบ่กิน
กินข้าวไปแล้วเด้อ
มาแฮ่นกระดูกติ
กินข้าวกับไข่
เดี๋ยวนี้หัดอมไข่เด้อ
อืม
อมแต่สิเว้านำเราก็เว้าบ่ได้แหม
มักดูด แซ่บบ่ระวังมันหล่นลงคอเด้อ หมูสามชั้น
เฮ็ดหยังกิน ข้อยซื้อมาให้เจ้าเฮ็ด มันมีเนื้อหลาย ข้อยเลยซื้อ
เฮ็ดหมูกรอบก็ มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้องฝนสิตก พี่น้องสิสั่งปลาส้มเด้อพี่น้องเด้อรออีกมื้อนี้วันอิหยัง
วันพุธ
มื้อนี้วันจันทร์บ่
แม่น เพราะว่ามื้ออื่นปลาเข้า
มื้ออื่นปลาเข้าย่าโทรมาบอกมื้อเช้านี้แม่ว่าว่าสิส่งมื้ออื่น
ตอนแรกว่าสิ ตอนแรกว่าสิไปเอามื้อนี้ ย่าเลยว่าปลาบ่ทันได้เข้าเดะลูกซั้น ก็เลยเว้ากับตาน้อย ตอนแรก
ขอเลื่อนไปจักอีกมื้อสองมื้อ
อืม มาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ หือ
อืม มาครับ สงกรานต์ร้อนฝนตกจักเทื่อ
เนาะในพยากรณ์ก็บ่มีฝนตก แน่แน่ ดูดอิหยังซั้นมาถ้าบ่กินเอามาแม่มา เอามาแม่จ๋ามา
มื้อนี้สิได้เข้าไปซื้อใส่ทำความสะอาดบ้านซักผงซักผ้า สิได้เฮ็ดหม้องตากผ้า อยู่ในบ้านอยู่
นะ
แบบยกเก็บได้นะแม่
นะนะ นะนะ
เอาเหล็กมาเสียมเอา
ซื้อเอา
ซื้อเอาก็ได้ป่ะ
เป็นร้อย
อืมอืม เห็นได้เด้อ
อืม เดี๋ยวข้อยสิซื้ออยู่ โอ้ มื้อนี้เอารถไปพอดีล่ะ
มันประกอบเองบ่
หือ บ่กรอบง่ายง่ายหนึ่ง
อืมข้อยประกอบได้อยู่ ข้อยเป็นช่างประกอบเนาะ
อืม แต่ตู้เจ้ายังประกอบเป็น
อืม
กินหยัง กินหยัง กินหยังลูก
กินไก่เนาะ
บ่แม่น กินกระดูก เอามา
แอะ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  แอะ แอะแอะแอะ แอะ
ยำได้
แอะแอะแอะ เอาออกแอะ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 
คายออกมา คายออกมา คาย
อืมเห็นบ่อิหยังอุ้ยเนื้อ
กระดูก กระดูกอ่อน กระดูกอ่อน
ยำจนสิแหลกแล้วสิเตะเข้าโกแล้ว
ยังไปเอาลูกออกติ
เออ
<laughs>
กรอบได้หมดแล้วครับ
อุ๊ย ประกอบได้หมด หวานประกอบแข่งตัดหญ้าคือบ่ได้
บ่ได้เรียนมาทางทางปัญหา ก็ได้อยู่เด้อล่ะแต่ว่ามันใส่ผิดซื่อๆ ถ้าแม่นฮ้อเนี่ยผิดพลาดแม่นจุดเดียวเนี่ยแม่นตาย ก่อนที่ก่อนสิ เอ่อ ก่อนสิบินน่ะเขาต้องตรวจสอบอีกเทื่อเดะ เช็กระบบเช็กน้ำมัน เช็กจอบี เช็กใบพัด ต้องเช็กดีดี
ตาหน่อยบอกให้แม่ไปออกกำลังกาย
อืม แล้วไหนจักรอบอ่ะ
ออกกำลังกายยามมื้อเช้า แล่นไปแล่นมา
จักรอบ จักรอบ รอบเดียว เศร้าเลย วันนี้รอบหนึ่งอื่นสองรอบอื่นสามรอบเหรอ
เลาว่าแพอ้วนหลาย เลาว่ารักษาสุขภาพ ของวงของหวานก็ให้งด <laughs>
อ้วนแข็งแรงมันก็นั่นเนี่ย โรคภัยมันบ่มีเลย คือยังเฒ่าแก่ข่อย
ไก่
ไก่แล้วอ้วน
ไก่
แล้วอ้วน
ไก่
ไป
แล้วว่า
ไก่
กูอ้วนกูแข็งแรงเด้
อืม
ยกซิกอัพอีหยังเพิ่นเนาะ เปิดเสียออก มึงต่อยท้องกูเลยว่าซั่น เรียงกันเข้ามาต่อยท้องกูเลยว่าซั่น
แค่นะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บต่อยแรงๆเลยตุ๊บตุ๊บให้พวกข่อยตีท้องเอาแล้วอ้วนเนี่ย
มินมินมิน
เนี่ยเนาะ ต่อยท้องกูเลยว่าซั่น
มินมินมิน บิน
ต่อยแรงๆเนี่ยมึงมีแรงแค่นี้เหรอวะ
บิน
เอ้า ไปเอาช้อนผู้ใดไปซด <laughs>
ฟังก่อนดูพี่ สอนมาก่อน คนอ้วนแข็งแรงเหรอเนี่ยออกกำลังกาย เครื่องแรงเครื่องหยังเพิ่น ลู่วิ่งไหม
พาเนเน่เข้าไปถามข่าวลุงใดมื้อเช้า
ไข้แน่ ไข้แน่เหรอครับ
แต่ว่ายามนอนเลาเจ็บเลาว่ะ
อืม
ยามนอนต้องได้จม
มันเจ็บอันนั้น อักเสบ ไม่มี ไม่มี มันเมาปลาแดกเลย มันบ่ อุบัติเหตุ
บ่มีไผอยากให้เกิดดอกเนาะพี่น้อง เมื่อมันเกิดแล้วก็
แล้วเยี่ยวตัว
นะ
เดี๋ยวคมไหม
อืม
เยี่ยวตัวรับไหมไหม มันมันก็ฆ่ามัน ไปคม ไปคมที่ตีไว้เบาเบาๆไหม
อืม มันมื่นบ่
แล้วเออบัดนี้มันก็เกิดการ ตกใจตัวไม้นั่นแม่นบ่ล่ะคนก็เกี่ยวลงแต่ว่าเราก็ ค่อยๆจอนลงไหม โหนลงไหม
ก็สิว่าเลาเจ็บหลายอยู่
เพราะว่าเราโตคนคนอ้วนเนาะ คนร่างใหญ่เนาะ ซ้ำเสานี่ล่ะเรา
อืม ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ว่าไปมุ่งหลังคาซอยปู คอกงัว หนูเอาน้ำบ่
หนู
ไปไหน หนูสิไปไหน เอายืนขึ้น เคารพธงชาติ
เจ อืม เจมันบ่เว้าบ่ปากมันเฮ็ดเวียกดี
ดู
อื้อ ข้อยว่า
ก็เว้าอยู่นั่นล่ะแต่มันบ่สนิทกับเรามันก็บ่เว้าแหล้วเนาะ
อืม เออ
ผู้บ่าวเนาะ
เฮ็ดเวียกคัก
ดูตั่วเจ้ได้เวียกได้งานช่วยส่วน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ดีตั่ว
เอ้า เป็นเด็กน้อยห่าลางคนมันสิไปเฮ็ดบ่คอกวัว
อืม
ผู้บ่าวอะ
เจบ่จบมหกแล้วบ่
หน้าตา
บ่แม่นสิบ่แม่นสิจบมหกแล้วบ่
หน้าตาดีพร้อม
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
อืม
พร้อมแล้ว
เฮ็ดแนวกินพร้อม
อืม
หน้าตาดีหล่อพร้อม
เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังช่วย
เฮ็ดเวียกเก่งเก่ง
ย่าช่วยหยังพู้นแหล้ว
น้อยเดะพี่น้อง เด็กน้อย
เด็กน้อยผู้ชายพร้อมแหม
อืม เด็กน้อยผู้ชายที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่บ่เกบ่ไปนั่นเด้
อืม อยู่แต่บ้านเฮ็ดเวียก หน้าตาดีพร้อมนะ
เรียนก็เก่งพร้อมเด้
เฮ็ดเวียกช่วยปู่ช่วยย่า อ่า เจ้เอิ้นปู่กับย่า เอิ้นปู่กับย่าเดะเนาะ แม่นตากับยายบ่
ตากับยายเนาะเพราะว่ายายเอ๋
อืม เป็นลูกบ่
เป็นลูกสาวเนาะ พ่อใหญ่หำมันเด้ปู่
เออ ๆ
พ่อใหญ่หำที่ขี่จักรยานนี่แหม
ข้อยบ่เคย ข้อยบ่เคยเห็นหน้าแม่มันจักเที่ย
เอ้าบ่เห็นติบ่ยายเอ๋
อือ
หน้าตาคือจั่งเจี๊ยบนั่นล่ะ
บักเจมันคือหน้าตาดีซั้น
เอ้าได้ทั้งพ่อ ใหญ่หำบ่ ได้ทั้งพ่อเขาเนาะ
อืม บ่ว่าบ่ให้กินของหวานกินข้าวต้ม <laughs> ผัวว่า
โอ้กุ้งปิ้งไก่ไป
ผัวว่าบ่ให้กินของหวาน
เสียงนิดหน่อยมั้งเดี๋ยวมา
เสียงพิมพ์บ่ เสียงพิมพ์
เฮ้ยไม่อยากมากูนะ
นั่น <laughs>
เฮ้ยเด็กหน่อยทั้งไหนมาไม่อยากมา
พิมพ์มาพิมพ์มา
เดี๋ยวเออปี๊บ จะไปแล้วลูกจะไปนะ
พิมพ์โอ้ลูกแม่
เด็กหน่อยทั้งไหนมาไม่อยากมาเนี่ย
พิมพ์เอิ้นพิมพ์นะลูก
ย่างง่าว ย่างง่าว
น้องพิมพ์เพิ่นออกมาเบิ่งควาย เอา พากันมาทางไหน ย่างมาบ่ลูก
ย่างมา
ยะยะพากันย่างมา ย่างมากับไผ วาด ใส่ล่ะ ย่างมาแตะบ้านพุ่นน่ะ
เป็นหยังเราไปย่างลัดธงมา
ปา
ไปไปก่อนพี่น้อง
ดย่างมาแตะบ้านย่างมากับลุงใด